ความขัดแย้งระหว่างพลไพร่ของพระเจ้ากับซาตานที่จะดำเนินอยู่บนโลกนี้ 6,000 ปี จะสิ้นสุดลงในยุคของเรา หรือว่าจะต้องรออีก 200-300 ปีข้างหน้า ในวิดีโอนี้จะมีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยุคสุดท้ายในคำพยากรณ์ พระเจ้าได้ทรงสร้างโลกนี้ 6 วัน และวันที่ 7 พระองค์ได้ทรงหยุดพัก พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้กับเอเลน จี ไวท์ได้เห็นว่าพระเจ้าจะอนุญาตให้กับซาตาน สร้างความขัดแย้งบนโลกนี้เพียง 6,000 ปี เพราะว่าปีที่ 7,000 นั้นเราจะต้องหยุดพักกับพระองค์บนแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเป็นระยะเวลา 1,000 ปี ในวันนี้เราจะมาค้นหาว่าแล้วเราอยู่ในช่วงเวลาใดของความขัดแย้ง 6,000 ปีนี้ แต่ก่อนที่เราจะค้นหาด้วยกัน ผมอยากที่จะให้เราได้เข้าใจก่อนว่า ในวันนี้เราไม่ได้มาตั้งว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาในปีใด เราไม่ได้มากำหนดเวลาว่าพระเยซูคริสต์จะต้องเสด็จกลับมาตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ เพราะว่าในพระธรรมแมทธิวที่ 24 พระเยซูคริสต์ได้ทรงกล่าวอย่างชัดเจนเกี่ยวกับวันเวลาที่พระองค์จะเสด็จกลับมา ให้เรามาดูด้วยกันนะครับว่าพระเยซูคริสต์ได้กล่าวไว้ว่าอย่างไร มัทธิวที่ 24 ข้อที่ 36 แต่ไม่มีใครรู้เรื่องวันหรือเวลาแม้แต่บรรดาทูตแห่งฟ้าสวรรค์หรือพระบุตรมีแต่พระบิดาองค์เดียว ในพระธรรมแมทธิวที่ 24 หลังจากที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงมอบคำพยากรณ์ให้กับสาวกของพระองค์แล้ว พระองค์ได้บอกให้กับสาวกว่าไม่มีใครรู้ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ และผู้ที่จะทำให้ทุกคนได้รู้นั่นก็คือพระบิดา นั่นจึงไม่ได้เป็นบทบาทของเราหรือว่าจึงไม่ได้เป็นหน้าที่ของเราที่จะค้นหาว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาในปีไหนเวลาไหนหรือว่าวันไหน แต่สิ่งที่เราจะมาค้นหาด้วยกันในวันนี้ก็คือว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาใด ในระหว่างความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้น ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ที่พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้กับเอเลน จี ไวท์ได้เห็นว่าจะดำเนินอยู่บนโลกนี้ 6,000 ปี ในยุคสมัยของเอเลน จี ไวท์ เอเลน จี ไวท์ได้กล่าวไว้ว่าใกล้จะสิ้นสุดลงแล้ว แล้วเธอได้บอกอะไรให้กับเราได้บ้าง เพื่อเราจะได้รู้ว่าแล้วจะสิ้นสุดลงเมื่อใด แน่นอนนะครับ เธอไม่ได้เขียนเอาไว้นะครับว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใดและปีใด แต่ในข้อเขียนของเธอ พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้กับเอเลน จี ไวท์ได้เข้าใจว่ามีเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้เราได้เข้าใจว่าความขัดแย้งเหล่านี้จะสิ้นสุดลงเมื่อใด ให้เรามาดูด้วยกันนะครับว่าเธอได้เขียนไว้ว่าอย่างไรบ้าง แต่พระเยซูทรงรับสภาพเป็นมนุษย์ในขณะที่เผ่าพันธุ์มนุษย์อ่อนแอลงด้วยบาปเป็นระยะเวลา 4,000 ปี เช่นเดียวกับลูกหลานของอาดาม พระองค์ทรงยอมรับผลของกฎแห่งพันธุกรรม Desire of Ages หน้า 48 ณ ตรงนี้เองเอเลน จี ไวท์ได้เขียนไว้ว่า ณ หมู่บ้านเบธเลเฮม พระเยซูคริสต์เจ้าได้รับสภาพ บังเกิดมาเป็นมนุษย์ ท่ามกลางธรรมชาติแห่งความบาป เหมือนกับลูกหลานของอาดามคนอื่นๆ เป็นการที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงถ่อมตัวเองลง แล้วรับสภาพเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อยู่ในความบาปมาเป็นระยะเวลา 4,000 ปี เอเลน จี ไวท์ได้เขียนไว้ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์มาบังเกิดนั่นคือระยะเวลา 4,000 ปี และเมื่อเราศึกษาหนังสือวิญญาณแห่งคำพยากรณ์ต่อไป เราจะค้นพบว่าอีกครั้งหนึ่งในชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระองค์จะต้องดำเนินเผชิญกับความขัดแย้งระหว่างพระองค์กับซาตานณตรงนั้นเองเอเลน จี ไวท์ได้กล่าวถึงยุค 4,000 ปีครั้งหนึ่ง ให้เรารู้ด้วยกันนะครับว่าเธอได้เขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นไว้ว่าอย่างไร พระคริสต์ในถิ่นทุรกันดารแห่งการทดลอง ทรงยืนอยู่แทนที่อาดามเพื่อทนต่อการทดลองที่เขาไม่สามารถทนได้ณที่นี้พระคริสต์ทรงเอาชนะเพื่อคนบาปเป็นระยะเวลา 4,000 ปีหลังจากที่อาดามหันหลังให้กับแสงสว่างในบ้านของตน The Review and Herald July 28 1874 อีกครั้งหนึ่งเอเลน จี ไวท์ได้เขียนเกี่ยวกับ 4,000 ปี นั่นคือเวลาที่องค์พระเยซูคริสต์ได้เข้าไปยังถิ่นทุรกันดารและมารได้เข้ามาทดลองพระองค์เอเลน จี ไวท์ได้กล่าวไว้ว่า สิ่งที่อาดามได้ล้มเหลวพระเยซูคริสต์ได้ทำให้สำเร็จแล้วและชัยชนะของพระองค์ไม่ได้มีไว้สำหรับพระองค์เท่านั้นแต่ชัยชนะของพระองค์มีไว้สำหรับคนบาปทั้งหลายทุกๆคนนั่นคือรวมถึงท่านและตัวผมด้วยตลอดระยะเวลา 4,000 ปีที่อาดามได้ล้มเหลวมนุษย์ได้ล้มเหลวในความบาปนั้นพระเยซูคริสต์ได้รับชัยชนะในถิ่นทุรกันดารและพระเยซูคริสต์ได้เข้าไปในถิ่นทุรกันดารเมื่อใด หลังจากที่พระองค์ได้รับบัพติศมาในแม่น้ำจอร์แดนหลังจากที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาสวมทับพระองค์ ตามคำพยากรณ์ที่ว่าพระเมสสิยาหรือว่าพระผู้ถูกเจิมจะมาและมีพระสุรเสียงของพระบิดาได้กล่าวไว้ว่า ท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเราเราพอใจท่านมากหลังจากนั้นพระองค์ได้เข้าสู่การทดลองและพระองค์ได้รับชัยชนะเพื่อเราทั้งหลายทุกๆคน เมื่อเราศึกษาต่อไปเราจะค้นพบว่าเอเลน จี ไวท์ได้กล่าวอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับ 4,000 ปีและเมื่อเธอกล่าวถึง 4,000 ปีอีกครั้งกำลังบอกให้เราเห็นถึงภาพแห่งการขัดแย้งระหว่างพระเยซูคริสต์กับซาตานและได้บอกไว้ว่าพระองค์กำลังทำบางสิ่งบางอย่างที่พิเศษเป็นอย่างมากและเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อความบาปได้เข้ามาบนโลกนี้ให้เรามาดูด้วยกันท่านจะทำให้การถวายสัตวบูชาและเครื่องบูชาอื่นๆหยุดไปครึ่งสัปดาห์ในปีคศ 31 หรือ 3 ปีครึ่งหลังจากที่พระองค์ทรงรับบัพติศมาองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราทรงถูกตรึงบนกางเขนด้วยการถวายบูชาอันยิ่งใหญ่บนกางเขนคาวารีนี้เองทำให้ระบบการถวายบูชาที่ชี้ไปยังพระเมษโปดกของพระเจ้าซึ่งทำกันมานานถึง 4,000 ปีสิ้นสุดลงลูกแกะที่แท้จริงมาแทนที่ลูกแกะที่เป็นแบบจำลองและที่นั่นก็ได้ทำให้การถวายสัตวบูชาต่างๆและเครื่องบูชาอื่นๆของระบบพิธีการถวายสัตวบูชาทั้งหมดมาถึงจุดสิ้นสุดปลายทางความหวังหน้า 1998 ณ ตรงนี้เองเอเลน จี ไวท์ได้กล่าวอีกครั้งหนึ่งว่าการถูกตรึงขององค์พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขน พระองค์ทรงเป็นพระเมษโปดกของพระเจ้าลูกแกะที่จะต้องลงมาสิ้นชีวิตเพื่อคนบาปเพื่อไถ่ความบาปนั่นเป็นระยะเวลา 4,000 ปีเมื่อพระเจ้าได้ทรงบอกให้กับอาดัมและเอวาว่าวันหนึ่งลูกแกะ ของพระเจ้าจะมาตายแทนความบาปของคนบนโลกนี้ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าเอเลน จี ไวท์ได้กล่าวถึง 4,000 ปีนั่นก็คือเมื่อองค์พระเยซูคริสต์มาบังเกิดเมื่อพระเยซูคริสต์ได้รับการเจิมณแม่น้ำจอร์แดนและอีกครั้งหนึ่งเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนจุดที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อเรามองถึงการบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเราเห็นถึงการมารับบัพติศมาและเข้าสู่ถิ่นทุรกันดารขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าและการทรงสิ้นพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขนดังนั้นหากว่า 4,000 ปีสำเร็จในเวลาที่พระองค์มาบังเกิดนั่นหมายความว่าเรากำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการทดเวลาของพระเจ้า หากว่าเป็นช่วงเวลาที่พระองค์ทรงรับบัพติศมานั่นก็คือปี 2027 นี้จะครบ 6,000 ปีและหากว่าการถูกตรึงของพระองค์บนไม้กางเขนครบ 4,000 ปีนั้นหมายความว่าปี 2031 นี้จะเป็นการครบ 6,000 ปี ดังนั้นจึงทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องเข้าใจณเวลานี้ก็คือว่าเรากำลังอยู่ในช่วงวินาทีสุดท้ายของประวัติศาสตร์แห่งการขัดแย้งระหว่างพระเยซูคริสต์กับซาตานเรากำลังอยู่ในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่พระเยซูคริสต์จะปลดปล่อยประชากรของพระองค์ให้เป็นอิสระคำถามก็คือว่าและพระเจ้าจะต่อเวลาหรือไม่ แน่นอนพระเจ้าหากพระองค์ปรารถนาที่จะต่อเวลาพระองค์สามารถที่จะทดเวลาต่อไปเหมือนกับที่พระองค์ได้ทรงบอกให้กับอับราฮัมว่าลูกหลานของอับราฮัมจะต้องไปเป็นทาสในประเทศอียิปต์400 ปี แต่พระองค์ได้ทรงต่อเวลาให้ชนชาติอียิปต์อีก30 ปีให้เวลาให้คนเหล่านั้นได้ใช้เวลาให้โอกาสในการที่จะกลับใจมาหาพระเจ้าเรียนรู้พระเจ้าจากชนชาติอิสราเอลแต่และแล้วเมื่อชนชาติอียิปต์กลับทำจิตใจแข็งกระด้างพระเจ้าจำเป็นจะต้องมอบการพิพากษาให้กับชนชาติอียิปต์และนำชนชาติอิสราเอลออกมาจากประเทศอียิปต์พระเจ้าสามารถที่จะดึงเวลาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ในพระธรรมแมทธิวที่24ได้กล่าวไว้ว่าพระองค์จะตัดเวลาให้สั้นลงถ้ามิฉะนั้นแล้วจะไม่มีผู้ใดรอดเลยดังนั้นแล้วพระเจ้าสามารถที่จะยืดเวลาและสามารถที่จะตัดเวลาได้แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับเราผู้ที่ยังคงรอคอยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็คือว่า เราอยู่ในช่วงวินาทีสุดท้ายก่อนที่ 6,000 ปีจะสิ้นสุดลง คำถามก็คือว่าวันนี้ท่านพร้อมแล้วหรือยัง คำถามก็คือว่าตัวผมพร้อมแล้วหรือยังครอบครัวของท่าน พร้อมแล้วหรือยัง เปาโลได้เขียนเอาไว้ว่าวันแห่งการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเปรียบเสมือนกับขโมยมาในเวลากลางคืน1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อที่1พี่น้องทั้งหลายเรื่องวันและเวลาที่ทรงกำหนดไว้นั้นไม่จำเป็นต้องเขียนบอกให้ท่านรู้เพราะท่านเองก็รู้ดีแล้วว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาอย่างขโมยที่มาในเวลากลางคืน เปาโลได้เขียนให้ยังคริสตจักรเทสะโลนิกาบอกว่าวันแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าจะมาเหมือนกับขโมยที่มาในเวลากลางคืนนั่นหมายความว่าเราจะไม่รู้เลยใช่ไหมว่าพระเจ้าจะเสด็จกลับมาในเวลาใดหรือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราจะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ให้เรามาอ่านข้อต่อไปนะครับว่าเปาโลได้กล่าวต่อไปอย่างไร ข้อที่ 3 เมื่อเขาพูดกันว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้วเมื่อนั้นแหละความพินาศก็จะมาถึงทันทีเหมือนกับความเจ็บปวดมาถึงหญิงมีครรภ์พวกเขาจะหนีไม่พ้นข้อที่ 4 แต่พี่น้องทั้งหลายท่านไม่อยู่ในความมืดแล้ววันนั้นไม่น่าจะมาถึงท่านอย่างขโมยมา เปาโลได้กล่าวไว้ว่าหากว่าเราเป็นลูกแห่งความสว่าง เราไม่ได้อยู่ในความมืดแล้ววันแห่งการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะไม่เหมือนกับขโมยมาในเวลากลางคืน ดังนั้นให้เราตื่นขึ้นให้เรามีสติ พี่น้องที่รักทุกท่านหากว่าท่านเป็นคนหนึ่งที่รอคอยองค์พระเยซูคริสต์เจ้า หากเป้าหมายในความเชื่อของท่านคือการไปอยู่กับพระเจ้าในแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าเป็นระยะเวลา 1,000 ปีและลงมาอยู่บนโลกใหม่ที่พระเจ้าจะทรงสร้างขึ้นตลอดชั่วนิจนิรันดร์ร่วมกับครอบครัวของท่านผมอยากที่จะเชิญชวนว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตื่นขึ้น เราไม่รู้ว่าพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาเมื่อใดเรารู้เพียงแต่ว่า 6,000 ปีแห่งความขัดแย้งกำลังจะสิ้นสุดลงในยุคของเราหรือว่าเราได้เข้าสู่ในช่วงเวลาแห่งการทดเวลาแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าณเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะต้องตื่นขึ้นเข้ามาหาพระเจ้าเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่าง ในพระธรรมวิวรณ์ได้กล่าวชัดเจนว่าจะมีเวลาหนึ่งที่เราจะต้องถูกกดขี่ข่มเหงในพระธรรมแมทธิวพระเยซูคริสต์หลังจากที่พระองค์ได้ทรงบอกถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาพระองค์บอกว่าโลกทั้งโลกจะเกลียดชังท่านเพราะพระนามของพระองค์ ท่านพร้อมแล้วหรือยังหากว่าคนรอบข้างจะเกลียดชังท่านหากวันหนึ่งท่านจะถูกห้ามไม่ให้ซื้อขายครอบครัวของท่านจะพร้อมหรือไม่ตัวท่านจะพร้อมหรือไม่สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้ก็คือเราจะต้องมาสร้างความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าให้มั่นคงให้เรามั่นใจว่าเราดำรงชีวิตอยู่ในระเบียบของพระองค์อยู่ในกฎเกณฑ์ของพระองค์อยู่ในพระลักษณะของพระองค์เพื่อว่าวันหนึ่งเมื่อพระองค์เสด็จกลับมาพระองค์จะได้ทรงรับเราทั้งหลายไปอยู่กับพระองค์ 6,000 ปีกำลังจะสิ้นสุดลงในยุคของเราท่านพร้อมแล้วหรือยังให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าผู้สถิตในสวรรค์ขอบพระคุณพระองค์มากมายสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงนำชีวิตของเรา ขอให้พระคำของพระองค์หนุนใจให้กับเราทั้งทุกๆคนขอให้เราทั้งหลายทุกคนพึ่งพาในพระองค์ขอให้เราทั้งหลายทุกคนเตรียมพร้อมเพื่อที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างและไปอยู่ร่วมกับพระองค์ในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์เป็นระยะเวลา 1,000 ปีทุกสิ่งนี้กราบทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน